สวัสดีครับ ครับก็กลับมาพ้อกันนะครับกับมาดอีสาน channel นะครับมื้อนี้นะครับ เกิดเหตุการณ์นะครับ เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันนะครับ ระหว่างสองแก๊งวัยรุ่นนะครับ ยกพวกตะลุมบอนกันนะครับ ก่อนที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ จะได้ล่าถอยไปนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างวัยรุ่นสองแก๊งนะครับสองหมู่บ้านต่างบ้านกันนะครับ มาเที่ยวงานนะครับ มาเจอกันนะครับ โดยบังเอิญนะครับอยู่ที่โรงจอดรถนะครับ ได้ปะทะกันนะครับ ชุลมุนกันนะครับ ต่อสู้กันนะครับ คนละคู่เลยครับ คู่ไผคู่มันเลยครับ ต่อสู้กันนะครับ หลังจากต่อสู้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างวัดพลังกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ปะงะออกจากกันนะครับ วัดพลังกันแล้วนะครับ ต่างฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ที่รู้ว่าตัวเองเสียเปรียบนะครับ ก็ได้ล่าถอยออกไปนะครับ ครับหลังจากต่อสู้กันอยู่นานแสนนานนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะครับสิมานะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็บ่ได้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ จบข่าวครับ